แมสล่ะเราไปบอกกันดีไหม พวกคุณทำทำไมพวกคุณไม่ใส่แมสล่ะ
ไม่ใส่แมสล่ะ ทำไมต้องใส่แมสด้วยล่ะ
พวกคุณยังไม่รู้อีกหรอว่ามีฝุ่น PM 2.5 อยู่รอบๆตัวของเรา
PM สองจุดห้าคืออะไรเหรอ
PM 2.5 เป็นฝุ่นที่มีขนาดเล็กมาก
ทำให้ขนจมูกของมนุษย์ไม่สามารถกรองได้
และไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า
PM สองจุดห้ามาจากไหน
การกำเนิดจากธรรมชาติ เช่น ฝุ่นละอองดินที่ฟุ้งปลิวจากพื้นดิน
เกษตรกรรม ไฟป่า
2. กำเนิด แหล่งกำเนิดจากพฤติกรรมของมนุษย์ เช่น
ที่มีการก่อสร้าง การเผาไหม้ของเชื้อเพลิง ฝุ่นควันของโรงงานอุตสาหกรรม การเผาขยะ และเครื่องยนต์ต่างๆ เป็นต้น
จะรอดจาก PM สองจุดห้า
วิธีเอาตัวรอดจากฝุ่น PM 2.5 โดยการปิดประตูหน้าต่างให้สนิท งดไปในที่เสี่ยง
สวมหน้ากากอนามัย KN95 ทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน
หมั่นล้างมือบ่อยๆ และล้างจมูกด้วยน้ำเกลือฉลากเขียว
นี่คือวิธีการป้องกันฝุ่น PM 2.5 เบื้องต้นนะคะ
วิธีการป้องกันฝุ่น PM 2.5 ได้เบื้องต้นนะคะ
มันน่ากลัวแบบนี้นี่เอง
เดี๋ยวพวกเราจะไปใส่แมสกัน
สนับสนุนโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสส.